สวัสดีค่ะมนทาวาไรตี้วันนี้ขอนำเสนอ 3 สูตรเด็ดจากสมุนไพรนะคะ ลดความดันลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ป้องกันโรคไขมันในเส้นเลือดสูง โรคหลอดเลือดสมองหัวใจและโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งโรคพวกนี้นะคะจริงๆก็เรียกโรค NCD นะคะ เป็นโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังแต่ คือไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่สามารถแพร่กระจายสู่คนได้นะเป็นโรคเกิดจากนิสัยการกิน พฤติกรรมการดำเนินชีวิตการนอนการพักผ่อนออกกำลังกาย ซึ่งในกลุ่มนี้นอกจากโรคที่กล่าวมาแล้วก็จะมีเบาหวานนะคะ โรค ไตเรื้อรัง โรคพันธุกรรม โรค มะเร็งนะคะโรคตับแข็งโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์นะคะ ซึ่ง มีอัตราการเสียชีวิตสูงด้วยนะคะโดยเฉพาะโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เกิดจาก 6 ปัจจัยเสี่ยงคือเหล้าบุหรี่อาหารหวานมันเค็มจัดนะคะการออกกำลังกายไม่เพียงพอความเครียดและพันธุกรรมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอนำเสนอสูตรที่1นะคะสูตรที่1นี้นะคะเป็นสูตรที่ทุกคนก็คงเคยจะได้ยิน แล้วก็เคยได้ ดูในสื่อมาบ้างได้ รู้มาบ้างนะคะเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ซึ่ง คุณหมอนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์หรือหมอเบิร์ตนะคะ ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านมีหน้าที่รักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบมาเป็นเวลานานนะคะ สาเหตุของเกิดโรคสมองตีบมี3อย่างคือหัวใจผิดปกติ นะคะ ลิ้นหัวใจมีปัญหา 2. เส้นเลือดที่บริเวณลำคอตีบทำให้เลือด ส่งไปเลี้ยงสมองไม่ได้ 3. สมองตันจากไขมันหินปูนเกาะซึ่งคนทั่วไปหากมีอายุ 50 ขึ้นไปแล้วมีโอกาสที่เป็นเส้นเลือดตีบในสมองได้นะคะ ซึ่งคุณหมอได้รักษาผู้ป่วยอยู่นะมีอยู่รายหนึ่งค่ะเป็นชายที่มีอาการหลอดเลือดตีบเข้ามารักษานะคะซึ่งไม่สามารถเลือดไม่สามารถส่ง ผ่านไปเลี้ยงที่สมองได้เลยนะคะเป็นอัมพาตชั่วคราวนะคะทางคุณหมอก็จะให้ผ่าตัดนะ ผู้ป่วยก็กลัวนะคะ ก็ขอเป็นยาเพิ่มเป็น2ตัว แต่ก็เอาไม่อยู่นะ ต้องผ่าตัดเพื่อทำบอลลูน แต่ คนไข้ก็ไม่ตัดสินใจผ่าตัดนะ ขอไปรักษากินสมุนไพร กินยาแผนปัจจุบันที่หมอให้ควบคู่ไปด้วย 6 เดือน ปรากฏว่า เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หลังจากที่คุณหมอ กลับมาหาคุณหมอเพื่อมารับยาต่อมาตรวจนะคะ คุณหมอลองเอา ร่างกายเข้าไปเอ็กซเรย์ไปฉีดสีดูเส้นเลือดที่ตีบเส้นเดิม ปรากฏเส้นเลือดที่เคยตีบที่ขรุขระนะ กลับเรียบสวย ไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะ คุณหมอก็ลองถามว่าคนไข้อธิบายว่านำ ขิงพุทราแห้งและเห็ดหูหนูดำมาตุ๋นรวมกัน ดื่มเช้าเย็นกินแทนน้ำ ปัจจุบันนี้เลยหยุดยาแผนปัจจุบันไปเลยค่ะ ส่วนรายที่2นะคะก็เป็นหนักเหมือนกันนะคะเส้นเลือดตีบในสมองเลือดออกในกระเพาะอายุ 70 แล้วด้วยนะคะ เพราะได้ให้ยาสลายลิ่มเลือดในสมองไม่ได้ เพราะต้องรอแผลในกระเพาะอาหารหายก่อน จึงลองเล่าให้ลูกสาวฟังนะคะ คนไข้ว่าคนไข้รายแรกเป็นอย่างนี้หายด้วยสมุนไพร คุณหมอเองก็ไม่เชื่อแต่ไม่อันตรายเลยให้ทดลองดู ปรากฏว่า 2 เดือน คนไข้กลับมานะคะ ตรวจเส้นเลือดสมองเรียบเดินคนไข้ ก็เลยบอกคนไข้รายต่อไปให้ลองดูนะคะ ส่วนคนไข้อีกรายหนึ่งก็เช่นกันนะคะ คุณหมอก็ ค่อยๆบอกนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะ แบบว่าบางคนไม่เชื่อนะคะ คุณหมอได้ทดลองกับ คนไข้ที่สนิทกันนะ 16 รายนะคะ ปรากฏว่า 16 รายอาการดีขึ้นหมดเลยนะคะ ฉะนั้นพอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นะคะ คุณหมอก็เลย นำไปปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ทาง โรงพยาบาลแล้วก็ให้ทาง
ค่ะทางทีมวิจัยนะคะ คุณหมอได้ ให้ทางทีมวิจัยได้วิจัยต่อยอดนะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะ เป็นสูตร มีมะนาวนะคะ มีขิง มีน้ำผึ้ง มีกระเทียมแล้วก็โซดา คือนำขิงและกระเทียมมาโขลกกันหรือมาปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ จากนั้นก็บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ ถ้าใคร ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวาน หรือไม่ก็ให้มีรสชาติหน่อยก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะ คนคนคน นะคะ คนๆๆหลังจากนั้นก็ใส่โซดาลงไปนะคะ คนให้ทั่วและตั้งทิ้งไว้สัก 2 หรือ 3 นาทีนะคะ เพื่อให้โซดาได้ซึมเข้าไป ส่วนผสมทุกอย่างจะ mix กันนะคะ หลังจากนั้นใครจะกรองออกมาดื่มก็ได้ หรือใครจะดื่มทั้งที่มีกากเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนอีกสูตรนะคะสูตรที่3นะคะก็คือสูตรง่ายๆนะคะ คือ เอาขึ้นช่ายนะคะ กำหรือ2กำก็ได้นะคะนำมาปั่นนะคะ นำมาปั่นแล้วใส่น้ำประมาณ1แก้วนะแล้วก็ดื่มนะคะ วันหนึ่ง ดื่ม3แก้วนะคะ ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ในสูตรสุดท้ายนี่มีคนท้าด้วยนะคะว่าถ้าดื่มไปแล้ว3วันแล้วไปเช็คเลือดได้ไปเช็ค ทุกอย่างได้เลยนะคะ ไปเช็คคุณได้เลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ มณฑาวาไรตี้เลย นำทั้ง3สูตรมานำเสนอนะคะ เผื่อท่านจะได้สลับสับเปลี่ยนในการทานนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ